สนับสนุนโดยกล่องรับสัญญาณทีวีดาวเทียม SUNBOX ฮิตคุ้มดีไม่มีรายเดือนโทรเลย 1781
กลับมาเบรกนี้นะคะ เราจัดเต็มเรื่องของสตั๊ดเลยค่ะ เชื่อว่าแฟนบอลหลายคนอาจจะมองหารองเท้าดีๆสักคู่ ช่วงนี้เรามาดูกันเลยว่าคุณเหมาะกับรองเท้าแบบไหนกับกูรูตัวจริงนะคะ เรื่องของสตั๊ดนั่นเองค่ะ เป็นทีมจาก Ari Football Concept Store ค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมก็เริ่มเดี๋ยวแนะนำตัวนะครับจากพี่ธาราก่อนแล้วกันครับ
ค่ะ
ผมชื่อชาวาเทเลอร์นะครับ เป็นผู้จัดการร้านแล้วก็หุ้นส่วนของร้านอาลีนะครับ
ค่ะ Can you speak English?
ครับผม
Just a little
<laughs> โอ้ยอย่า
เป็นลูกครึ่งด้วยใช่ไหมครับพี่ธารา
ไม่ ไม่น่าถามจากชื่อนะ
ใช่ครับผม
เทเลอร์ด้วยนะคะ
ลูกครึ่งอะไรครับ
จริงๆลูกครึ่งลาวฮังการีครับ
อ๋อค่ะ โอเคเลย แต่ว่าเทเลอร์นี่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับคุณพอลล่า
ไม่มีครับผม
นะคะ
ครับผมชื่อโหลครับ
อ่าครับ
<laughs> คนท่านต่อไปเลยค่ะ
เดี๋ยวท่านต่อไปครับพี่เอ็กซ์
ครับชื่อศิวัฒน์วสันตสิงห์ครับชื่อเล่นชื่อเอ็กซ์ครับ
รู้จักกันดีแล้ว
พี่เอกนะ
เป็นหุ้นส่วนของร้านเหมือนกันครับ
หุ้นส่วนเห็นบอกว่าทำทุกอย่างเลยในร้าน
ก็ทุกอย่างครับ
<laughs> ทุกตำแหน่งเลยไม่มีตำแหน่งเฉพาะ
ครับ ไม่มีครับ
โอเคค่ะ ท่านต่อไปค่ะ
ครับอภิรักษ์อนุวงศ์ศิลปะชัยนะครับเป็นผู้จัดการของร้านครับ
ครับ
อ้าวผู้จัดการร้านคือดูแลร้านเฝ้าร้าน
ใช่ครับ
<laughs> พี่รักนั่นเอง
ใช่ครับ
ครับ
นะคะ วันนี้มา full team เลย3คนเลยปกติก็จะประจำอยู่ที่ร้าน
จะมี ใช่จะมีสาขาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่ครับตอนนี้มีสองสาขาครับคือที่ทองหล่อซอย10ครับ
ครับ อืม
กับที่สยามกิจครับ
อืม
ครับ
ครับผม
เห็นรีซอร์ก็ไปแวะเวียนไปบ่อยๆนี่
บ่อยฮะบ่อยบ่อยตอนหลังไปไม่ได้โทรไปแล้ว <laughs> มีไหมครับช่วยดูให้หน่อย
<laughs>
คือเป็นต้องบอกเป็นร้านที่คือคอบอลหรือว่าแฟนสตั๊ดเนี่ยต้องรู้จักแน่นอนเพราะว่าเขา
อะไรอย่างนี้ ครับ
ใช่
จะมีแบบลูกเล่นในการปัก
ใช่ปักชื่อปักอะไร
รองเท้าปักชื่อตลอดนะครับ
อ๋อ
ครับผม
ซึ่งอย่างพี่เลซอเองก็ไปอุดหนุนร้านนี้บ่อย
ใช่ครับ
ต้องบอกเป็นร้านเดียวในประเทศไทยเลยใช่ไหมฮะ
ที่
ที่พี่ซอไปซื้อเขาครับ
อ๋อครับผมใช่
ใช่ไหมฮะ
ก็ไม่เชิงก่อนหน้านี้ก็จะมีร้านอื่นแต่ว่าไม่ได้แบบเป็นร้านใหญ่โตแต่ว่าก็พอมามีอันนี้ก็ง่ายขึ้น
อ่า อืม ครับ
ค่ะ
ทำให้เราอยากได้อะไรก็ง่ายขึ้นครับ
เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับร้านอาลีนิดนึงครับเดี๋ยวมีวิดีโอขึ้นมาด้วยแล้วเดี๋ยวให้ช่วยพี่ๆช่วยเล่านิดนึงว่า
ค่ะ อืม
มันเกิดมาได้ยังไงแล้วคือร้านเนี่ยโหมีนี่ครับ การปักมันยากแค่ไหน
โอ้โห นี่คือปักชื่อเหรอคะ
นะครับ ปักชื่อแล้วก็จะมีเบอร์ด้วยมีการสกรีน
อ๋อ
พร้อมกับการปักที่เป็นเย็บ
จริงๆไม่ได้ปักชื่อแล้วแต่เขาจะเลือกว่าจะปักอะไรก็ได้
อ๋อ
ในจำนวนตัวที่6ตัวใช่ไหมครับครับเอ๊ะเราอยู่ที่ร้านเขาเลยบอก
อืม เป็นหุ้นส่วนด้วยใช่ไหมรีซอร์
ทำไมไม่ให้เขาบอก
ครับ แล้ววันนี้ก็จะมารู้จักกับรองเท้าทุกรุ่นเลยนะครับ
อุ๊ย
นี่ก็จะมีดาราเซเลบ ไปเพียบ
คุณอ้ำนี่เตะบอลด้วยเหรอฮะ
คุณอ้ำ
นั่นน่ะสิฮะ
น่า จะไปกับเพื่อน
น่าสงสัยนะฮะ
อ๋อ
นี่นะครับอาลีฟุตบอล
ถ้าเรามีใครไปบอกผมบ้างนะครับผมจะไปหา
อาริฟุตบอลนะคะอารินี่แปลว่าอะไรคะ
อาริจริงๆมันมาจากภาษาญี่ปุ่นครับมันเป็น
ค่ะ
ต้นกำเนิดเกมฟุตบอลในญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
develop จริงๆตอนแรกที่อยากได้ชื่อที่แบบสั้นๆจำง่ายแล้วไม่มีความหมายในภาษาไทยแล้วคนจำง่ายๆครับ
ค่ะ อืม ค่ะก็เลยได้อาริมานะคะ
ก็เลย ครับผม
นี่อู้
นี่
คุณทารา
ก็จะมีโอ้นี่คุณแชมป์นะครับ
คือบรรดาเซเลบ
ไปด้วย
<laughs> มีภาพ
อันนี้ใครเอ่ย
อุ้ย
อุ้ย
อ้าว
คุณป๊อปคุณด้วยนี่
เราด้วยเหรอ เราด้วยเหรอ
ไปอุดหนุนเร็วหนุน
นั่น
นานมาแล้วนานมาแล้ว
ใช้เงินบ้างเราอะใช้เงินบ้าง ซื้อเขาบ้างนะฟรีๆตลอดไม่ไหว
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวถามถึงสตั๊ดกันบ้างดีกว่าวันนี้เอามาจัดเต็มมากเลยจากร้านอาริเลยล้วนๆนะคะที่เอามานี่คือเราคัดอะไรยังไงมาบ้างคะ
มาเริ่ม ครับ
ครับ
แม่ส่งไมค์ต่อ
ส่งไปครับ
ที่เอามาเนี่ยหลักๆก็จะเป็น Nike กับ Adidas คือเป็นทุกรุ่นของ
ค่ะ
Adidas และ Nike
อืม
ซึ่งก็แต่ละรุ่นเนี่ยจะมีนักเตะดังๆใส่แบบ ครบเลยครับ
ครับก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะ เดี๋ยวเบรก 3เนี่ยผมขอนำคุณผู้ชมไปพบกับไนกี้ก่อนละกัน
แหม แอแฮม รุ่น
แล้วเดี๋ยวเบรก4เราค่อยจัดเต็ม Adidas แต่ว่าขออนุญาตแขกรับเชิญทุกท่านนะครับเราจะมีเล่นเกมคุยข้างสนามเราจะมีการเปิดจิ๊กซอว์นักเตะปริศนาคนนี้คือใครเดี๋ยวเราไปเปิดขออนุญาตเปิดนิดนึงแล้วกันนะครับจิ๊กซอว์เราเปิดมาทั้งหมด3แผ่นป้ายโดยพี่รีซอร์ปรากฏ
โอเค อ๋อ ค่ะ โอ้โห
ครับผม
ว่าคุณผู้ชมส่ง SMS มาบอกทายไม่ถูกครับ เดี๋ยวเราเปิดเพิ่ม
ถ้าทายถูกผมใช่สตาร์ทแล้วผมบอกแล้ว
นี่เดี๋ยวให้พี่เอ็กซ์พี่ธาราแล้วคุณลักษณ์ได้ดูด้วยนะครับ
ค่ะ
ร่วมกันทายว่านักเตะคนนี้คือใครเดี๋ยวเปิดแผ่นป้ายที่4เดี๋ยวรบกวนพี่แชร์หน่อยละกัน
ได้เลยนี่มีในใจอยู่ละ
เฮ้ยรบกวนผู้หญิงเหรอจะดีเหรอ
อะไรครับ
รบกวนพิธีกรหญิงจะดีเหรอ
ผมลุกไปมันจะติดรองเท้า
เจนเทิล
นี่
ฮะ
แมนมาก
เชิญเลยครับคุณแชร์ครับ
<laughs> ได้เลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตตรงนี้นิดนึงมีในใจละขอเลือกเบอร์6ดีกว่าคือติดใจเรื่องทรงผม
ครับ
นะคะรอดูอาจจะเห็นใบหน้านิดนึง
เดี๋ยวไป ทัด
อุ๊ย
ช่วยได้ไหม
อุ๊ย
เห็นตานะครับคุณผู้ชม
เห็นตา
ช่วยได้ไหม
เดี๋ยวภาพใหญ่ขึ้นมานี่ครับส่งเข้ามาครับทาง SMS 4747800 นะครับนักเตะปริศนาคนนี้ใครอย่างที่เราใบ้ให้กับคุณผู้ชมว่าคือแขนเนี่ยอาร์มันองดีเดเลเน่นะครับหรือว่าถ้วยยูโรนั่นเองเพราะฉะนั้นมันจะเป็นนักเตะทีมชาติสเปน
ค่ะ แน่นอนพี่สามคนดูออกไหมคะ
พี่เอ็กมีกระซิบครับคุณผู้ชม
พี่เอ็กซ์รู้ไหมใบ้
เดี๋ยวขอไมค์ด้วยนะฮะเดี๋ยวพี่เอ็กให้พี่เอ็กเดานิดนึง
นาบาสครับ
เฮซุสนาบาส
ใช่หรือเปล่า
นี่ใบคุณผู้ชมเรายัง
เป็นไปได้
เอาแล้วพี่รักล่ะ
ไม่เฉลย
เป็นไปได้
พี่รักมองว่าเป็นใคร
พิรัก
เหมือนกันครับดูจากคิ้วแล้วน่าจะใช่ครับ
นะ
รู้จักคิ้วแล้ว
อ๋อ
แล้วดูขนาดนั้นเลยครับ
ครับ
มองว่ามีโอกาสเป็นเคซุนาบาส
ผมว่าจากทรงผมว่านะมีสิทธิ์
ใช่ไหมเออ
ครับตอนแรกผมคิดว่าจะยาวนะแต่ก็ไม่ยาว
ครับ
นะคะ
ครับผม
นี่
อันนี้ก็เป็นให้กับคุณผู้ชม
ใช่ แผ่นป้ายที่สี่
ได้ทายเข้ามาเราแจกเสื้อ RS Sport La Liga นะครับ5 รางวัล
โชว์เลย มีสีขาวนะคะแล้วก็มีสีดำแบบนี้นะคะ5 ตัวเลย
มีสีขาวด้วยแล้วก็มีสีดำ 5ตัวนะครับ
ใช่
4747800เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับขอเป็นคู่แรกแล้วกัน
ค่ะ
รุ่นของพี่ซอด้วยแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดลาลิกาสเปนใส่คู่นี้กันเยอะพอสมควรสำหรับ
ครับ
Nike Mercurial นะครับเราไปดูกันเลยนิดนึงอ่ะ
ค่ะ
Nike Mercurial นะครับเดี๋ยวผมหยิบให้เดี๋ยว
สีสวยเชียว
รบกวนคุณลักษณ์ช่วยบอกคุณสมบัติของ Nike Mercurial คู่นี้หน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เดี๋ยว
ครับอย่างแรกเลยครับ
ครับผม
เบาครับ เบามากแล้วก็จุดเด่นของรุ่นเนี้ยคือสีสันครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
จะสังเกตได้ว่าจะอย่างรีซอร์ใส่เนี่ย จะชอบสีสันอยู่
ขับผิว
ครับ
เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ครับผิวถูกต้องครับ
ก็
<laughs> พูดดีนะครับพิธีกร
ครับอย่างรุ่นเนี้ย
ครับ
จุดเด่นของมันคือความเบาสีสันเรียกว่าแบบอยู่ในสนามเนี่ยอยู่ตรงไหนสุดของสนามเนี่ย
อื ม
เพื่อนร่วมทีมเห็น
เห็นหมด
จากรองเท้าก่อนยังไงได้บอลแน่นอน
อ๋อ
ค่ะ
เพื่อนส่งให้แน่นอนไม่ต้องห่วง
ครับ
อ
ครับ
ครับ
ืม
ก็อย่างรุ่นเนี่ยอย่างสีเนี่ยจะเป็นสีตอนที่เป็นคอลเลกชันของยูโรก็คือเรียก
ยูโร
อ๋อ
ว่า Cash Collection
ครับผม
ครับ
สีนี้รีซอร์ก็น่าจะไม่พลาดอยู่แล้ว
นี
ครับ
ค่รับ
ใน
จริงๆมันจะมีอีกสีนะตอนนี้ที่คริสเตียโนโรนัลโดใส่
ครับผม
ค่ะ
ขออนุญาต
ไหนขอดูหน่อย
เป็นสีใหม่ล่าสุดนะครับ
สีดำเหรอครับ
ครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
อ๋อพี่โดใส่คู่นี้เหรอ
ผมเห็นในลาลิก้าสเปนนอกเหนือจากคริสเตียโนโรนัลโดนะคุณผู้ชมก็จะมีอย่าง เปโดโรดริเกซใส่ด้วย
อ
ใช่
ใช่
นะครับผม
ืม
คือจะเป็นนักเตะที่มีความเร็วป่ะถึงจะต้องใส่
ใช่หลักๆ
ถูกต้อง
คู่นี้
แล้วจะเป็นนักเตะที่ค่อนข้างจะคล่องตัวมีทักษะสูง
เหรอ
ไปกับบอลได้ดีมีความเร็ว
ครับ
ใช่ครับเพราะ
อย่างเช่นพวกตำแหน่งที่เล่นริมเส้น ครับ
จะเหมาะกับรองเท้าคู่นี้
จะบอกนะพวกนี้เพราะว่าเวลาจังหวะที่ขยับเคลื่อนตัวเนี่ย รองเท้ามันมีสีสัน
ครับ
บางทีเพื่อนเนี่ยไม่จำเป็นต้องมองต้องหันมามองแค่เหลือบว่าเห็นสีผ่านไปสามารถจ่ายบอลได้
อ่า
ครับผม
เริ่มต้นดูมีเหมือนสาระเหมือนดูเหมือนมีสาระ
อืม
บอกพูดนี่คือความจริงครับ
ใช่แล้ว
อ๋อคือความจริงเหรอ
ครับผม
แต่ถ้ายังเห็นไม่พอต้องใส่ข้างละสีครับ
ครับ
ครับผม
ขนาดนั้นเหรอ
อ๋อมีคนเดียวในโลกอีกแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ฮะ
ใช่ครับคนดีๆไม่ทำเลย
รีซอร์ใส่ข้างละสีเหรอ
ก็มีบ้างครับมีบ้าง
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับคริสเตียโนโรนัลโดรวมถึงเปโดก็ใส่ด้วยแต่ว่า
ใช่ครับ
ค่ะ
เรามีวิดีโอให้กับคุณผู้ชมได้ดูรวมถึงผู้พี่ๆด้วยนะครับว่าก่อนหน้านี้มีการเปิดตัว
ครับ
Nike Mercurial ซึ่งโรนัลโดเองก็ไป
ครับ
มีโฆษณากับราฟาเอลนาดาล
ครับ
นะครับที่มีตีเทนนิสกันเดี๋ยวไปดูนิดนึง
ใช่
อืม
นะครับ เป็นวิดีโอที่ดังมากๆนี่
ดวลกันนะคะ อะไรที่เป็นลูกกลมๆเนี่ยโรนัลโดถนัดมาก เชื่อว่าสปอตนี้หลายๆคนคงเคยได้ดูกันแล้วนะคะผ่านทาง YouTube ด้วยใช่
ครับ คุยข้างสนามก็เคยเอามาออกทีนึงนะ
ใช่ครับ
คือ
Veo que vienes con los zapatos.
ก็อย่าง ad ตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
เขาให้มา ตีเล่นเทนนิสแข่งกัน
ค่ะ
คือโดยโรนัลโดเนี่ยใช้ Mercurial เนี่ยแข่ง กับนาดาวโดยที่
ค่ะ
ตอนหลังเนี่ยนาดาวสู้ไม่ได้
อืม
ทำให้แบบเอ๊ะนาดาวว่าเอ๊ะทำไม
รู้สึกว่าอาจจะเป็นที่รองเท้าหรือเปล่า
เป็นเพราะรองเท้าหรือเปล่า
ใช่
ก็เลย
ก็เดี๋ยวดูว่า
แลกกันใส่ขอใส่
ใช่
เพราะนาดาวเนี่ยก็เป็นคนที่เล่นฟุตบอลเหมือนกัน นะครับ
ก็มิเกลนาดาวก็เป็น
ชอบดูฟุตบอล
นักเตะทีมชาติทีมบาร์เซโล
นี่
ไม่ใช่ครับราฟาเอลนาดาวครับไม่ใช่มิเกลนาดาว
นาด้วย ผมหมายถึงลุงเขา
อ๋อครับครับ
เป็นนักเตะบาร์เซโลนาแต่ตัวเขาเองเชียร์เรอัลมาดริด
เขาเตรียมอยู่ในผมนิดนึงครับป๊อปพูดอะไรบอกผมนิดนึงครับ
โอ
ไม่เอาไม่ทะเลาะกันนะคะ
้ สุดท้ายก็เป็นโรนัลโดที่ใส่เมอร์คิวเรียลครับนี่ทันหรือเปล่าไม่ทัน
หวดเข้าไปลูกนี้ครับ เรียบร้อย
โอ้โห
พุ่งเหมือนตอนโดนเฟเดอเรอร์ตีเลย
นี่ไงเป็นเพราะรองเท้าใช่ไหม
นาดาวอ๋อเป็นเพราะคู่นี้นี่เอง เปลี่ยนเลยครับ
ขอบ้างงี้
โรนัลโดไปใส่เทรนเนอร์บ้างครับ
นี่
มันเจ๋งขนาดนั้นเลยเลยฮะ
ใช่ครับ
คู่นี้
ก็เรียกได้ว่า ขายดีมากรุ่นนี้หมดเร็วมากแล้วก็ เป็นรองเท้าที่ว่า เด็กรุ่นใหม่เนี่ยใครๆก็อยากได้เพราะว่าด้วยหนึ่ง character มันคือชัดเจนอยู่แล้วเรื่องสีสัน
สีสันใช่
ใช่
อืมค่ะ
ครับ